ก็สวัสดีครับ วันนี้จะเป็นการแกะกล่องของที่ทุลักทุเลและก็ทุเรศทุรังจริงๆ ดูสิครับกล่องบิบบุบบิบบูบี้ฉีกขาดนะครับ ในระหว่างขนส่งแน่ๆนะครับ มันดูสินค้าข้างในไม่ต้องพูดถึงนะครับนี่ฮะ เป็น wireless karaoke นะครับ เป็นอุปกรณ์สำหรับให้ความบันเทิงแบบมือถือนะครับอันเล็กๆนะครับในรูปแบบของคาราโอเกะเอาไว้ร้องเพลงเล่นๆนะครับ แกะออกมาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ข้างในนี้ก็จะมีสายสำหรับชาร์จนะครับ เป็น ยู เอส บี Type C หนึ่งเส้นนะครับที่เขาให้มานะครับ คู่มือไม่ต้องพูดถึงนะครับ หายไปแล้วครับ มาดูนะครับของที่อยู่ข้างในนะครับ แตกครับทุกท่านครับนี่ฮะ นี่ฮะ ทำไมไม่ขนส่งดีๆทำไมต้องโยนโน่นโยนนี่เนาะขนส่งนี่เนาะนี่ครับ แตกเลย แต่ว่าก็ยังใช้ได้อยู่ แต่ว่ามันเสียแล้วนะครับเสียอารมณ์เสียความรู้สึกนะครับ แทนที่เราจะได้ใช้ของสวยๆงามๆกลับได้ของที่มีตำหนิมาซะงั้นนะครับ มาพร้อมกับไมค์ลอยหนึ่งตัวนะครับนี่เป็นไมค์ลอยนะครับนี่จริงๆอุปกรณ์ชิ้นนี้มันมีไมค์ลอยมาแบบสองตัวก็มีนะครับ แต่ผมสั่งมาเนี่ยเป็นแบบตัวเดียวนะครับ ลองสั่งมาดูก่อนนะครับ เรามาดูการใช้งานมันนะครับ ปุ่มใช้งานมันจะมีบนตัวมันนี่แค่หกปุ่มนะครับเนี่ยปุ่มปิดเปิดปุ่มเร่งลดเสียงแล้วก็เลือกโหมดนะครับ แล้วก็ปุ่ม control ในการเล่นบลูทูธนะครับปุ่ม pause ปุ่ม play นั่นเองนะครับ แล้วก็ปุ่มปิดเปิดไฟนะครับขอบนี้มันจะมีไฟนะครับผมจะเปิดให้ดูนะครับเนี่ยเปิดใช้งานก็กดปุ่มตรงนี้ค้างไว้นะครับเนี่ยสัญลักษณ์ชัดเจนนะครับ ก่อนที่จะทำการใช้งานเนี่ยควรจะเอาไปชาร์จก่อนนะครับนี่คือด้านหลังมันนะครับ ด้านหลังก็จะมีช่องเสียบแฟลชไดรฟ์นะครับ micro เอส ดี card แล้วก็จุด aux ตรงนี้นะครับ เป็นสายแจ็คนะครับ แต่เขาไม่ไม่ได้ให้มานะครับสำหรับเสียบเข้ากับช่องหูฟังของมือถือนะครับ เป็น aux in นั่นนะครับ แล้วก็รูชาร์จ ยู เอส บี Type C ตรงนี้ แล้วก็รุ่นมันก็คือรุ่น k-12 นะครับ ตัวนี้ ทีนี้เรามาเปิดดูนะครับ กดค้างไว้นะครับ จะได้ยินจะได้ยินเสียงนะครับ แล้วก็มีสีวิ่งตามขอบมันนี่นะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มสำหรับควบคุมนะครับ ถ้ากดอีกทีหนึ่ง นะครับ สีก็จะเปลี่ยนนะครับนะฮะ นะครับตอนนี้เป็นนี่ฮะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ รูปแบบ กดอีกทีนะครับ มันจะเป็นสีให้เลือกหลายๆสีหลายๆแบบนะครับถือว่าเพิ่มสีสันในการใช้งานนะครับสำหรับเจ้าอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ นี่ครับ นี่ฮะสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ยิ่งถ้าเป็นตอนกลางคืนเนี่ยคงจะสวยงามน่าดูนะครับ ถ้าเราอยากจะปิดมันไปบางท่านอาจจะไม่ชอบก็กดค้างไว้นะครับครับไฟที่วิ่งอยู่บนขอบมันนี่ก็จะหายไป ทีนี้เรามาดูไมค์นะครับ เรามาดูส่วนที่เป็นไมค์นะครับ เดี๋ยวผมปิดก่อน อ่าปิดก็กดค้างไว้นะครับกดแช่ไว้นะครับมันก็จะดังแบบเมื่อกี้เนี่ยเป็นการปิดนะครับ ที่ตัวไมค์นะครับไมค์ตัวนิดเดียวครับเล็กๆเบาๆนะครับนี่ครับก็มีรูชาร์จ Type C เหมือนกันครับตัวนี้ควรทำการชาร์จก่อนนะครับได้มาแรกๆเนี่ยก็ผมก็ลองชาร์จดูประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงก็เต็มแล้วนะครับตอนชาร์จนี่ไฟสีแดงจะติดนะครับแล้วก็ถ้าชาร์จเต็มแล้วไฟสีแดงจะดับการใช้งานก็กดปุ่ม power ค้างไว้นะครับมันจะมีแค่ปุ่มใช้งานแค่นี้นะครับนะสี่ปุ่มเองนะครับอ่าปุ่ม power แล้วก็บวกลบนี่คือเร่งลดเสียงนะครับแล้วก็ตัว ปุ่มสุดท้ายนี่จะเป็นลูกเล่นของเขานะครับเรามาลองเปิดใช้งานดูนะครับกดค้างไว้นะครับ นะครับ ก็จะมีไฟสีน้ำเงินแวบๆตัวนี้นะครับให้รู้ว่าเราเปิดแล้วนะครับทีนี้ถ้าเราเปิดเครื่องทีนี้ก็จะทำการเชื่อมกันทันทีนะครับ นะครับ โลโล
โลโล หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสาม
โอ้ เห็นเล็กๆอย่างเงี้ยเสียงดีมากนะครับเนี่ยลองกันเล่นเพลินๆได้นะครับในวงได้นะครับอ่าบวกลบอ่าสมมติว่าผมจะกดลบนะครับ โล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 เสียงก็จะเบาลงนะครับ โลโลโล
โลโลโล
ดูปุ่มตัวล่างสุดเนี่ยนะครับปุ่มลูกเล่นเขานะครับกดจึ๊กหนึ่งครั้งโลโลโล
หนึ่งสองสาม
เป็นลูกเล่นทำให้เสียงคนเราเปลี่ยนไปนะครับเมื่อกี้จากเสียงปกติก็จะเปลี่ยนเป็นเสียง ใหญ่ขึ้นทุ้มขึ้นนะครับนะกดอีกทีนะครับ โล
โลหนึ่งสองสามสี่
อ่านะครับทำให้เสียงเล็กลงนะครับกดอีกทีนะครับโลโล
หนึ่งสองสาม
กดอีก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
โลโล
หนึ่งสองสาม
กดอีกก็กลับมาสู่โหมดปกติเสียงปกตินะครับก็ถือว่าเป็นลูกเล่นนะครับเล่นเพลินๆได้นะครับตรงนี้นะครับ
โลโล
เสียงดีเลยทีเดียวนะครับเห็นเล็กๆอย่างนี้นะครับเบาๆครับไมค์ที่เขาใช้เนี่ยจะเป็นไมค์คอนเดนเซอร์นะครับอันนี้เปิดได้นะครับตรงนี้แล้วก็ภายในไอ้ตัวหัวไมค์เนี่ยก็จะมีฟองน้ำนะครับเพื่อว่าซับเสียงดังปุ๊บปุ๊บปั๊บนะครับเวลาเราพูดอะไรเนี่ยมาดูไมค์อีกทีหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าเป็นไมค์คอนเดนเซอร์นะครับเนี่ยกับไมค์ที่ต้องใช้ไฟเลี้ยงนะครับทำให้มันมีความไวในการรับเสียงแล้วก็เสียงจะดีมากนะครับ นะฮะ นี่คือคุณสมบัติของ ไมค์ที่เป็นชนิดไมค์คอนเดนเซอร์นะครับนะครับเรามาดูส่วนที่เป็น
หนึ่งสอง
ส่วนที่เป็นตัวรับมันนะครับโลโล ก็เนี่ยครับก็จะเป็นบวกลบมันก็จะเป็นการ volume นะฮะบวกลบเนี่ยก็คือเร่งเร่งลด volume M เนี่ยก็คือโหมดนะครับจะลองค้นหาบลูทูธดูถ้า search หาบลูทูธนี่มันจะชื่อว่า k สิบสอง นะครับมันจะขึ้นเลยนะครับเนี่ย k สิบสอง นะครับแล้วก็เชื่อมต่อเลยครับ จับคู่นะครับ นะครับถ้าจับคู่กันได้แล้วมันจะดังตึ้งๆนั่นนะครับนี่คือจับคู่เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้สมมติว่าเราจะเปิดเพลงก็ ก็ถือว่าดังดีมากนะครับ โล โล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 
โลหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง
นี่ครับอันนี้ผมเชื่อมต่อบลูทูธนะครับแต่ว่าเสียงเอ็กโคมันเนี่ย ผมลงถามไปที่บริษัทแล้วเขาบอกว่าให้ double click ที่ปุ่มบวกลบนะครับเป็นการลดเสียงเอ็กโคแต่มันก็ลดไม่ได้นะครับเห็นเขาบอกว่า double click คงจะเป็นการจิกๆสองทีพร้อมๆไอ้ที่เร็วๆนั่นนะครับ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
มันก็ไม่ได้นะครับมันก็เป็นการเร่งลดเสียงความดังเฉยๆนะครับ นะครับซึ่งก็ไม่สามารถที่สรุปว่าไม่สามารถที่จะตัดตัดเสียงเอ็กโคได้นะครับหรือลดเสียงเอ็กโคได้นะครับ
โลโล
นี่ครับก็แต่ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดเท่าไหร่
หนึ่งสอง
ก็ประมาณนี้นะครับปุ่มใช้งานมันก็ง่ายๆนะครับพอเราเชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็เล่นจากมือถือได้เลยหรือไม่ก็ถ้าท่านใดมี เอส ดี card มี แฟลชไดรฟ์อยู่ก็เสียบข้างหลังได้เลยนะครับถ้าอยากจะฟังเพลงจากแฟลชไดรฟ์จาก micro เอส ดี card นะครับเราเปิดมาเป็นไฟแบบนี้นะครับไฟสีน้ำเงินนะครับ แสดงการเชื่อมต่อของบลูทูธเรียบร้อยแล้วก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ให้ความบันเทิงพกพาง่ายๆนะครับสำหรับเจ้าอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับถือว่าน่ารักดีครับออกแบบได้สวยนะครับเนี่ยสำหรับท่านสุภาพสตรีนี่คงจะเป็นอะไรที่เข้ากันมากเลยครับสำหรับเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้นะครับเนี่ยน่ารักกระจุมกระจิ๋มเพราะเนี่ยออกแบบได้สวยงามสวยงามเลยทีเดียวนะครับราคาไม่แพงนะครับก็เลยเอามาให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้มันเป็นอย่างไรยังไงนะครับปุ่มใช้งานก็มีแค่นี้นะครับ
โล
ปุ่มที่เป็นรูปไม้ที่ตัวเครื่องมันนี่ ก็ไม่รู้ว่ามันใช้งานเป็นอะไรยังไงนะกดแล้วก็ไม่เห็นว่ามันจะมีผลเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงนะครับเสียอย่างเดียวนะครับเสียความรู้สึกตรงนี้แหละครับเรื่องของทำให้อุปกรณ์แตกหักเสียหายเนี่ยนะครับบริษัทก็จะให้ผมส่งคืนไปแล้วก็จะส่งตัวใหม่มาให้ครับแต่ว่า ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับแต่ว่ามันไกลนะครับไปกลับก็ร้อยกว่าโลมันไม่คุ้มกันเลยไม่เป็นไรแจ้งทางบริษัทไปว่าไม่เป็นไรผมใช้ได้แค่นี้ก็ก็โอเคแล้วไม่ซีเรียสนะครับแต่สำหรับบางท่านอาจจะซีเรียสนะครับเพราะว่าถือว่าได้สินค้าที่ไม่สมบูรณ์นะครับมาใช้งานนี่แหละครับถึงบอกว่า เป็นการแกะกล่องที่ ทุรักทุเลทุเรศทุรังนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ ช่องนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ